สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ add ไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลยูโร 2020 มีให้ลุ้นกัน 3 คู่เหมือนเดิม เริ่มกันที่คู่บิ๊กแมตช์เวลา 2 ทุ่ม ทีมชาติอังกฤษเปิดเวมบลีย์ต้อนรับทีมชาติโครเอเชีย คู่นี้เจอกันมาในฟุตบอลโลก 2018 รอบรองชนะเลิศ สิงโตคำรามแพ้ในช่วงต่อเวลา 1-2 ก่อนจะล้างแค้นได้สำเร็จในยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยชัยชนะ 2-1 โดยผลงานของสิงโตคำราม 6 นัดหลังสุดชนะรวด และเก็บคลีนชีทได้ถึง 5 นัด คืนนี้เกรตเซาเกตเตรียมจัดแนวรุกนำโดยแฮร์รี่เคนและฮีมสเตอร์ลิง เมสันเมาท์และแจ็คกิลลิส ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือสลัตโกดาลิส ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนัก เกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้กับเบลเยียม 0-1 คืนนี้ยังฝากความหวังไว้กับตัวเก๋าอย่างลูก้าโมดิส อีวาน ปริสิตและกองหน้าตัวเป้าอย่างบรูโน่เพสโควิชคู่นี้สู้กันสนุกสูสีอย่างแน่นอน โครเอเชียมาด้วยแท็กติกและความสามารถเฉพาะตัว ส่วนอังกฤษมาด้วยความแข็งแกร่งและได้เปรียบเล่นในบ้าน ผมมองว่าคืนนี้ทีมชาติอังกฤษจะประเดิมเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ส่วนอีก 2 คู่ค่ำคืนนี้เวลา 5 ทุ่ม ออสเตรียแม้ชื่อชั้นจะเหนือกว่า แต่ผมมองว่าไม่น่าเก็บชัยชนะเหนือมาซิโดเนียได้ และคู่เวลาตี 2ทีมชาติฮอลแลนด์มีดีพอที่จะบดเอาชนะยูเครนได้อย่างแน่นอน สรุปทีเด็ด 3 ทีมคืนนี้ อังกฤษ มาซิโดเนีย ฮอลแลนด์ ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.